สวัสดีครับ ผมนุอนุชิตจาก KinKaew เก้า Shop นะครับ วันนี้จะมาสอนทุกคนแก้ปัญหาเรื่องที่ทุกคนนะครับใช้สมาร์ทวอทช์รุ่นที่สามารถโทรได้นะครับ และทีเนี้ยไม่อยากให้เสียงเนี่ยที่เราเล่นเพลงหรือว่าที่เราเล่น YouTube Facebook อะไรต่างๆนะครับ ไปออกที่นาฬิกานะครับ มีวิธีตั้งง่ายๆแค่นี้เองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาเช็คที่สมาร์ทวอทช์เรานะครับ ส่วนใหญ่สมาร์ทวอทช์ทุกรุ่นเนี่ยที่โทรได้นะครับ เขาก็จะ ให้เชื่อมต่อการโทรนะครับ เป็น Watch Call นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าเมนูเนี่ยการใช้งานก็จะแตกต่างกัน อย่างเช่นที่ผมจับอยู่นะครับ เป็น เอช ดับเบิลยู สิบแปด นะครับ ตัวนี้ตัว Watch Call เนี่ยผมจะเปิดไว้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ Android นะครับทีนี้ผมอยากต้องการเปิด YouTube อ่าเดี๋ยวผมเปิด YouTube นะครับ เปิด YouTube ไม่ให้เสียงเนี่ยไปดังที่เจ้าตัวนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมเปิดมาอันนึงเนาะ อ่าเพื่อนๆจะสังเกตว่านะครับ เสียงเนี่ยจะไปออกที่นาฬิกานะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือสามารถจะ control เสียงอะไรต่างๆได้ในนี้เลยนะครับ อ่าถ้าเราใช้ตัว Watch Call นะครับ แล้วก็การโทรอะไรต่างๆเนี่ยเสียงก็จะไปออกที่นาฬิกาแล้วก็พูดผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยบางครั้งเนี่ยเราดู YouTube อ่ะเราอยากให้เสียงเนี่ยออกที่ตัว มือถือนะครับ ออกที่หูฟัง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดกดตรง volume up volume down นะครับ ถ้าเป็น Android เนาะ Android Android แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ แต่เนี้ยผมเป็น Android วันนะครับ เป็น Android แบบเขาเรียกว่า Pure Google Android ทั่วไปนะครับ นะ เวลาเล่นเพลงนะครับ เขาก็จะมีตรงขีดๆตรงนี้นะครับ ให้เรากด volume ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดนะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยเขาจะมีบอกว่าตอนเนี้ย Play YouTube on อะไรนะครับ เราให้เลือกตรงนี้เลยครับ เราอยากให้ดังที่มือถือก็เลือกมือถือ อยากดังให้ headphone นะครับ ก็เลือก headphone ไปนะครับ อยากให้ดังที่อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เราก็เลือกในนี้ได้เลยที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับอ่าหรืออยากให้ดังที่นาฬิกากลับมาเราก็เลือกที่นาฬิกากลับมา เพียงเท่านี้เองครับ เขาก็จะสลับให้เรานะครับ แต่ทั้งนี้เราต้องกด play ไปพร้อมกันด้วยนะครับ ถ้ากด pause เนี่ยอ่ากด pause เนี่ย คือเขาจะไม่เห็นว่า device ไหนนะครับ ที่กำลังเล่นเสียงอยู่ มันจะเลือกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะครับ เรามาดูที่ iOS กันนะครับว่า iOS เนี่ยทำยังไงนะครับ เวลาที่เราไม่ต้องการให้นาฬิกาเนี่ยมีเสียงพวกเล่น YouTube เล่น Facebook นะครับทำยังไงนะครับ เจ้าตัว iOS เนี่ยทำง่ายๆเองนะครับ ก็คือ ตอนนี้เสียงดังอยู่ที่นาฬิกานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนนะครับ หน้าปัดขึ้นมาเข้าไปที่เมนู Command Center นะครับ เพื่อนๆจะเจอตรงเป็นกลมๆสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเลือก device ที่ต้องการนะครับ อ่า ประมาณนี้เองนะครับ แค่นี้ง่ายๆเองนะครับสมาร์ทวอทช์ของเราก็จะไม่มีเสียงดังที่เป็นเสียงเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วนะครับ ก็จะมาดังที่อุปกรณ์ที่เราเลือกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ จากขวาบนลงมาล่างนะครับ ก็จะเจอ Command Center แบบเดียวกันกับที่ผมปัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ iOS ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หรือว่าใครที่ลองทั้ง สอง วิธีระหว่าง Android แล้วก็ iOS แล้วเนี่ยยังไม่ถูกใจนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือปิด Watch Call ไปเลยนะครับ ตระกูล เอส ดับเบิลยู ต่างๆนะครับ เอส ดับเบิลยู หกเจ็ด เอส ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอส ดับเบิลยู สามเจ็ด เอส ดับเบิลยู สองสอง สองสอง พัท หรือ เอส ดับเบิลยู รุ่นอะไรต่างๆเนี่ยวิธีปิด Watch Call ก็ง่ายนิดเดียวเองครับ เลื่อนหน้าปัดจากบนลงล่างนะครับ ถ้า Watch Call เปิดอยู่เป็นสีฟ้าแบบนี้ให้กดปิดไป เพียงเท่านี้นะครับเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะไม่มีเสียงที่แบบเกี่ยวกับการโทรการเล่นเพลงการเล่นวิดีโอเนี่ยรบกวนอีกแล้วครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากให้เราแก้ปัญหาตรงไหนอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมโนนุชิตก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆนะครับ หากใครชอบวิดีโอนี้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ